สวัสดีครับ แฟนแฟนกีฬา แฟนแฟนบ่าวสองลูก เริ่มแล้วครับ มหกรรมกีฬามวลมนุษยชาติโลก Olympics games สองพันยี่สิบสี่ ปารีสเกมฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพ วันนี้ครับ ยี่สิบหก กรกฎาคม พิธีเปิดการแข่งขัน แข่งขันยาวไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พิธีปิด มีนักกีฬาร่วมการแข่งขันกว่าร้อยประเทศ รวมทั้งนักกีฬาไทย มีชนิดกีฬาที่แข่งขันกว่า สิบ ชนิด กีฬาที่น่าสนใจ กีฬาที่ทีมชาติไทยแข่ง มีถ่ายทอดมา พิธีเปิด ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้มีลิงก์มาครับ กดติดตามช่องบ่าวสองลูกไว้ เชียร์ปารีสเกมด้วยกัน เชียร์นักกีฬาไทยด้วยกัน และรายการต่างๆที่มีถ่ายทอดมา เช่น วอลเลย์บอล ฟุตบอล ติดตามชมด้วยกันครับ Olympics games สองพันยี่สิบสี่ แล้วพบกันครับ